สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกทำโจทย์นะครับ ในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่ากำหนดรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ดังรูปนะครับ ดังนี้นะ จงหาขนาดของมุม x นะครับ ว่ามุม x คือมีขนาดกี่องศา ทีนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมครับ สูตรรูปใช่ไหมครับรูปด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยใช่ไหมครับรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยจะมีสูตรในการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม อันนี้คุณครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมสูตรมุมภายใน นะครับรูปหลายเหลี่ยมอ่ะครูให้เป็นรูป n เหลี่ยม ถูกไหมครับครูเคยให้ไปแล้วเนาะสูตรก็คือ180 องศาคูณ n ลบ2ใช่ไหมครับอย่างเช่นข้อนี้มันเป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมเราก็แทน n ด้วย6เพราะฉะนั้นมุมภายใน รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมนักเรียนก็แทน n ด้วย6ใช่ไหมครับก็เป็น180 องศา180 องศาคูณกับ n ลบ2คือ6ลบด้วย2ก็เป็น180 องศาคูณกับ4ใช่ไหมครับ180 องศาคูณกับ4เพราะนั้นนักเรียนลองไปคูณดูจะได้720 องศาเพราะฉะนั้นแสดงว่าทั้ง6มุมของรูปหกเหลี่ยมเนี่ยต้องรวมกันได้720 องศาแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามุมเดียวคือเท่าไหร่นะครับนักเรียนอยากรู้มุมเดียวนะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ละมุม มีขนาดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็หารด้วย6ใช่ไหมครับเพราะว่าหกเหลี่ยมก็ต้องมี6มุมรวมกันได้720เราอยากรู้ว่าแต่ละมุมขนาดเท่าไหร่เอา720แล้วก็หารด้วย6ส่วน6นะครับได้ออกมาคือ120 องศาอันนี้ก็คือวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆมันมีอีกสูตรหนึ่งที่เรียนจะคิดได้ไวขึ้นนะครับ สูตรการหานะครับ ขนาดนะครับของมุม แต่ละมุม นะครับรูป n เหลี่ยม นะก็คือหาได้จากนะครับเอา180 องศา คูณ n ลบ2คือเหมือนเดิมเลยเพราะนั้นอย่างข้อนี้ตอนแรกเราหามาได้720เราไปหารด้วย6 6ก็คือจำนวนเหลี่ยมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือนักเรียนก็ต้องส่วนด้วยจำนวนเหลี่ยมก็คือ n นะครับเราก็ได้แบบนี้อีกสูตรนะครับ180 องศาคูณ n ลบ2ส่วน n คือนักเรียนอยากรู้ว่าแต่ละมุมจะมีขนาดเท่าไหร่เราสามารถคิดจากสูตรนี้ได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ เราขออนุญาตลบตรงนี้ออกเนาะนะครับอาจจะคิดแบบนี้ นะครับคิดได้2แบบนะคิดได้2วิธีนะครับ เราก็แทน n ด้วย6ใช่ครับ180 องศาแล้วก็6ลบ2ส่วน n n ก็คือ6นะครับเราแทน n ด้วย6เนาะ ก็เป็น180 องศาคูณ4แล้วก็ส่วนด้วย6ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ทำการตัดถูกไหมเนาะตัด6 1 60 180ได้30เพราะฉะนั้น30 องศาคูณ4ก็ได้120 องศาใช่ไหมครับได้ค่าเท่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาต้องการรู้มุมอยากรู้มุม x ว่าคือเท่าไหร่ที่เรียนดูครับนักเรียนดูมุมตรงนี้ครูลากเพิ่มมาเห็นไหม ครูให้ตรงนี้ครูลากเพิ่มมา มุมที่ครูลากเพิ่มมาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเป็นมุมมุมหนึ่งของรูปหกเหลี่ยมเพราะฉะนั้นมุมสีชมพูที่ครูลากขึ้นมามุมนี้ต้องมีขนาด120 องศาใช่ไหมครับแต่พอนักเรียนดูอีกทีหนึ่งในรูปหกเหลี่ยมมันมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่ด้านในใช่ไหมครับมันมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่ด้านในเห็นไหม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมต้องมีขนาดที่เท่ากันเพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในคือ180 องศาเพราะฉะนั้นมุมมุมเดียวว่ามีขนาดเท่าไหร่ก็เอา180หารด้วย3เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็แสดงว่ามุมตรงนี้ของรูปสามเหลี่ยมคือ60 องศาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุมนี้คือ60 องศาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามุม x คือเท่าไหร่ถ้านักเรียนลองพิจารณาดู นะครับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับนะนักเรียนดูตรงนี้นะ ตรงนี้ ด้านตรงนี้ใช่ไหมครับกับด้านตรงนี้ มันเท่ากันพอเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่าหกเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับมุมตรงนี้มันด้านตรงนี้มีขนาดที่เท่ากัน2ด้านนะครับแล้วก็มีเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมรูปตรงนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกไหมครับเพราะว่ามีด้าน2ด้านยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือมุมที่ฐานจะต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นแสดงว่าแต่ละมุมตรงนี้ ใช่ครับมันต้องมีขนาดที่เท่ากันใช่ครับมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมตรงนี้ก็ต้องมีขนาดที่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุม x เราคือเท่าไหร่ล่ะนะครับเราอยากรู้มุม x ใช่ไหมครับมุม x นะครับ ว่าคือเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันคือ120นะครับลบออกมุมของรูปสามเหลี่ยม60องศาแต่ปรากฏว่ามันเหลืออยู่2มุมคือมุม x ตรงนี้แล้วก็มุมด้านบนแต่2มุมนี้ต้องมีขนาดที่เท่ากันแสดงว่านักเรียนต้องนำมาหารด้วย 2นะครับเพราะฉะนั้น120ลบ60เหลือ60หารด้วย2เหลือ30องศาเราก็ได้คำตอบเลยว่ามุม x คือมีขนาด30องศานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณิตศาสตร์ก็ฝากไว้1ข้อนะครับฝากให้เรียนไว้ดูด้วยนะทบทวนบทเรียนนะครับวันนี้ก็ได้เกี่ยวกับการสูตรหาขนาดของมุมแต่ละมุมของรูป n เหลี่ยมนะครับ ต้องเป็น n เหลี่ยมทำไมด้านเท่าด้วยนะต้องเป็น n เหลี่ยมด้าน เท่าเข้าใจไหมครับนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ